สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเล่าเรื่องป๋ากันอีกครั้งนะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ 2 ของการพัก Summer Break นะฮะของ Formula 1 2025 ทางช่องเราก็มีคลิปมาเสิร์ฟให้ทุกๆคนได้ดูแก้เหงากันนะครับผม แล้วก็ประเด็นหัวข้อในวันนี้ครับที่เราหยิบยกมาเล่าเนี่ย ก็เป็นเรื่องราวของป๋าโซ่กับทีม Ferrari นะฮะในปีแรกของป๋ากับม้าลำพอง ซึ่งก็คือปี 2010 นะฮะ หัวข้อในวันนี้ก็คือป๋าโซ่คว้าชัยแรกกับ Ferrari ณ บาห์เรนกลางปี 2010 ทั้งเรื่องราวเหตุการณ์ในวันนั้นจะเป็นยังไง และจะมีเกร็ดสถิติอะไรที่น่าสนใจบ้างในตอนนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ศึกบาห์เรนกลางปี 2010 แข่งกันในวันที่ 14 มีนาคมปี 2010 นะฮะ จัดขึ้นที่สนามบาห์เรนอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต โดยในศึกครั้งนั้นครับผม ตัว layout ของสนามเนี่ยจะแตกต่างกับของปัจจุบันนะฮะที่ใช้แข่งกันในตอนนี้ มันเป็น layout แบบ Endurance Circuit ครับผมที่ใช้แข่งขันในปี 2010 ซึ่งแน่นอนครับว่าทั้งระยะทางแล้วก็โค้งในสนามเนี่ยมันก็จะเยอะตามมาด้วย และสนามรูปแบบนี้ครับผมก็ใช้แข่งขันกันแค่ปี 2010 ปีนั้นปีเดียวนะฮะ โดยสนามนี้ครับมีความยาวอยู่ที่ 6.299 กิโลเมตร มีโค้งทั้งหมด 24 โค้ง แล้วก็แข่งขันกัน 49 รอบ วันแข่งขันครับผมป๋าโซ่ออกตัวจาก grid ที่ 3 นะ หลังจากที่ในรอบ qualify เนี่ยทำเวลาไป 154.608 นะ ซึ่งออกตัวตามหลังฟิลิเป้มาซานะเพื่อนร่วมทีม Ferrari ในอันดับที่ 2 แล้วก็เซบาสเตียนเฟตเทลในอันดับที่ 1 ในตำแหน่ง pole position นะฮะ หลังวิ่งรอบ Formation Lap เสร็จครับผมไฟทั้ง 5 ดวงเนี่ยก็ดับลง ป๋าโซ่ออกตัวถือว่าดีนะครับผมจ่อหลังของมาซาแล้วก็เอา slipstream นะฮะ ก่อนจะเข้าโค้งแรกเนี่ยก็เปิดออกลายกว้าง เข้าโค้งแรกนะฮะ ตั้งลำก่อนที่จะเข้าโค้งที่ 2 เนี่ยป๋าโซ่ก็ได้เหลี่ยมในนะพุ่งแซงมาซาขึ้นไปในโค้งที่ 2 ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 ได้ตั้งแต่เริ่มต้นการแข่งขันนะสำหรับป๋าโซ่ของเรา แล้วก็ในรอบแรกเนี่ยในโค้งที่ 2 มีรถของมาร์คเวบเบอร์นะที่มีปัญหาควันพุ่งออกมา แต่ก็ยังสามารถแข่งขันกันต่อได้ ไม่มีธงเหลืองแล้วก็ไม่มีการหยุดการแข่งขันกันไปนะฮะแต่ในรอบที่ 2 ครับผมก็มีธงเหลืองเนื่องจากรถของชานดกนะฮะชนจนต้องออกจากการแข่งขันไปทำให้มีธงเหลือง รอบที่ 4 ครับผมธงเหลืองหมดแข่งขันกันต่อ หลังจากที่ขึ้นมารั้งอันดับที่ 2 ได้นะครับปาโซก็โดนเฟสเทลเนี่ยทิ้งระยะใส่ยาวๆเลยนะครับทำได้แค่ขับตามไปเรื่อยๆ ในรอบที่ 17 ครับผมปาโซเข้า pit แรก ซึ่งเข้าก่อนทั้งมาซ่าแล้วก็เฟสเทลนะฮะออกมาอยู่ในอันดับที่ 3 ครับผมตามหลังฟิลิเป้มาซ่าในรอบที่ 18 ครับผมมาซ่าเข้า pit ปาโซก็ขึ้นมาที่ 2 ตามหลังเฟสเทลกันต่อ หลังจากนั้นก็ขับตามเฟสเทลยาวๆเลยครับ แล้วก็เวลาที่ตามเฟสเทลเนี่ยก็จะมีดีกว่าบ้างแย่กว่าบ้าง ตามการแข่งขันในแต่ละรอบนะฮะ จนมาถึงในรอบที่ 30 ครับผมรถ Ferrari ของปาโซเนี่ยเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางฮะเริ่มจะรุกเข้าใกล้เฟสเทลมากขึ้น ในรอบที่ 31 ครับผมปาโซเนี่ยก็กดดันเฟสเทลได้อย่างต่อเนื่องนะฮะจากรอบที่แล้ว และในช่วงตั้งแต่รอบที่ 30 ขึ้นมาเนี่ยที่เริ่มจะกดดันเฟสเทลได้นะ เวลารอบต่อรอบของปาโซกับเวลาของเวทเทลเนี่ยแทบจะดีกว่าของเซฟในทุกรอบการแข่งขันเลยนะครับผม แต่ในระหว่างที่ปาโซเริ่มจะกดดันเนี่ยเฟสเทลก็ได้วิทยุคุยกับทางทีมนะฮะแล้วก็บอกว่ารถของเขาเนี่ยไม่มีพลังงาน ก็ถือว่าปาโซเราก็มีความอดทนนะ เพราะว่าขับตามรถของเฟสเทลที่ทิ้งระยะห่างเนี่ยแทบจะทั้ง race แล้วก็ได้โชคจากเครื่องยนต์ของเขาที่ไม่มีพลังงานนะทำให้ เรามีโชคอยู่เต็มกระเป๋าไปหมดเลยนะตอนนั้นในการแข่งขัน จนถึงในรอบที่ 34 ครับผมปาโซก็ไล่จ่อเฟสเทลได้มากขึ้นนะฮะ แล้วก็พยายามจะแซงที่โค้ง 4 แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จ แล้วก็ไล่กดดันจนสุดท้ายก็สำเร็จนะฮะปาโซสามารถแซงเฟสเทลได้ในทางตรงนะฮะก่อนจะเข้าโค้งที่ 23 ต่อ 24 ขึ้นมาเป็นผู้นำของการแข่งขันในครั้งนั้นได้สำเร็จ จากนั้นปาโซก็ขับนำยาวๆครับผมยันจบการแข่งขัน คว้าชัยในอันดับที่ 1 ไปครอง ก่อนเราจะเข้าสถิติที่น่าสนใจนะหลังจากศึกในครั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขที่เกิดขึ้นในสนามในวันนั้นกันก่อนนะครับผม เริ่มที่การเข้าเส้นชัยครับผมปาโซเข้าเส้นชัยในอันดับที่1เนี่ยซึ่งทิ้งห่างอันดับที่ 2 อย่างมาซาเพื่อนร่วมทีมถึง 16 วินะฮะแล้วก็ทิ้งห่างแฮมิลตันในอันดับที่3นะถึง 23 วิกันเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมาก็เป็น Fastest Lap นะครับ โดยปาโซทำเวลาเร็วที่สุดในรอบที่ 45 นะฮะทำเวลาไป 158.287 แล้วก็คว้ารางวัล Fastest Lap ไปครองในสนามแรกที่บาเรน ต่อมาเรามาดูเกรดสถิติที่น่าสนใจหลังจบการแข่งขันในวันนั้นกันครับผม เกรดที่ 1 ครับ อย่างที่เราบอกไปว่า Layout สนามแบบ Endurance Circuit เนี่ยใช้แค่ในปี 2010 ปีเดียวเท่านั้นนะ นั่นก็หมายความว่าปาโซเนี่ยคือนักขับคนแรกและก็คนเดียวที่คว้าชัยในบาเรนกลางปี ในสนามรูปแบบนั้นได้นะครับผม เกรดที่ 2 คว้าชัยสนามแรกกับ Ferrari ปาโซสามารถคว้าชัยได้ตั้งแต่ race แรกนะ กับการเปิดตัวกับทีม Ferrari ซึ่งปาโซ่เป็นนักขับคนที่ 3 นะที่สามารถทำได้ ต่อจากไนเจลแมนเซลนะที่ทำได้ในศึกบราซิเลียนกรังปรีในปี 1989 นะฮะ แล้วก็ต่อจากคิมี่ไรโคเนนในศึกออสเตรเลียนกรังปรี 2007 นั่นเองครับผม เกรดที่ 3 ครับผมชัยชนะสนามแรกของฤดูกาล race นี้ครับเป็นครั้งแรกนับจากปี 2006 นะที่ปาโซ่เนี่ยเปิดฤดูกาลด้วยชัยชนะ ซึ่งครั้งก่อนที่ทำได้เนี่ยก็เกิดขึ้นที่บาเรนนะในปี 2006 กับทีมเรโนเกรดที่ 4 ครับผมปาโซ่กลายเป็นแชมป์โลกคนแรกนะที่ชนะ race เปิดตัวให้กับ Ferrari ได้ หลังจากที่ไมเคิลชูมัเกอร์เนี่ยทำได้ในศึกสเปนิชกรังปรีในปี 1996 นะฮะซึ่งในตอนนั้นครับผมไมเคิลชูมัเกอร์ต้องรอถึงสนามที่ 7 นะถึงจะสามารถเป็นแชมป์โลกคนแรกที่คว้าชัยกับ Ferrari ได้นะฮะ เกรดที่ 5 ครับผมนี่คือ double podium แรกกับทีม Ferrari บาเรน 2010 ครับผมเป็นครั้งแรกนับจากปี 2008 เนี่ยที่ Ferrari ได้ขึ้นโพเดียมพร้อมกันนะฮะหลังจากที่ปี 2009 เนี่ยผลงานของทีมไม่ค่อยจะดี เกรดที่ 6 ครับผมจากชัยชนะที่บาเรนในครั้งนั้นเนี่ยทำให้การคว้าชัยในวันนั้นเป็นชัยชนะครั้งที่ 22 ของปาโซในอาชีพนักขับนะฮะ ปิดท้ายกันด้วยตารางคะแนนในตอนนั้นกันครับผม หลังจบศึกแรกของฤดูกาลที่บาเรนครับ ปาโซขึ้นไปนำในตารางคะแนนประเภทนักขับนะอยู่ที่ 25 คะแนน ในส่วนของประเภททีมเนี่ย Ferrari ก็มี 43 คะแนนนะในตอนนั้นนั่นเองครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหม ในคลิปนี้ผมก็ไปหาดู race เต็มเลยนะ ซึ่งภาพมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเจน อาจจะมีคลาดเคลื่อนไปบ้าง แต่ผมก็พยายามกรอดูนะฮะให้ชัดเจนในแต่ละจังหวะ เพื่อความถูกต้องที่สุดในการนำมาทำคลิปนี้นะฮะ ในเรื่องของข้อมูลเกรดสถิติเนี่ย ก็พยายามที่จะหาแล้วก็เทียบความถูกต้องให้ได้มากที่สุดนะฮะ แล้วก็พยายามคลีนจนมั่นใจแล้วว่านี่คือเกรดที่มันถูกต้องนะฮะ ก็หากมีพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ ในการพัก Summer Break ก็อีกไม่กี่อาทิตย์เราก็จะได้กลับมาดู Formula 1 กันแล้วนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนอดใจรอกันหน่อย แต่ช่องเราเนี่ยก็จะนำเล่าเรื่องป๋ามาเสิร์ฟให้จนถึงสัปดาห์แข่งกันเลยนะฮะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะฮะสำหรับวันนี้ครับก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมหากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นผิดพลาดประการใดยังไง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในเล่าเรื่องป๋าคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ